นี่คือประสบการณ์ของผมที่ผมได้มาเล่น Tarkov ผมบอกเลยว่า สนุกตั้งแต่วันแรกเลย แล้วก็คลิปทั้งหมดที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นคลิปที่ผมเอามาจาก live stream ของผมนะครับ ซึ่งภาพมันอาจจะแย่หน่อย พอผมซื้อมาใช่ไหมครับ ผมก็โหลดและติดตั้งเสร็จเรียบร้อย แล้วพอผมจะกดเริ่มเกมเท่านั้นแหละ เล่นไม่ได้ครับ วันแรกมัน maintenance อยู่ คือมันเพิ่งไว้มาแล้วมันต้องรอเวลาสักหน่อยถึงจะเล่นได้ ประมาณวันหนึ่งวันกว่าๆถึงจะเล่นได้ ก็ต้องรอกันเก้อไปเลย วันที่หนึ่งนี่เป็นอะไรที่สนุกมากเลยกับการหาห้อง
เอาละเด้อพี่น้อง8 นาทีแล้วเด้อ
หาห้องเดวันนี้
เออหาห้องเรวัน
พอได้เล่นก็ได้เล่นไม่คุ้มเลย ยังไม่ทันได้ออกจากจุดเกิดก็ตายแล้ว
อุ้ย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 ได้เล่นแล้ววู้ฮู้ ไปกันเหมียว โอ้เชิด แป๊บนึงแอบกัน ไม่รู้ทางออก เฮ้ย เอ้าคน เอ้า <laughs>
ไลฟ์ไป2 ชั่วโมงเล่นอยู่3เกมที่เหลือก็หาห้องหมดเลย แย่มากเลย หลังจากวันที่หนึ่งก็มีคนบอกว่าที่เราหาห้องไม่เจออาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เพิ่มตัวเซิร์ฟเวอร์อื่นหรือเปล่า เกมนี้มันจะมีให้เลือกหาเซิร์ฟเวอร์เพิ่มนะครับ เลือกได้สูงสุด5เซิร์ฟเวอร์อยู่ในตัว launcher มัน ก็ถ้าเกิดว่าเราจะเลือกต้องเลือกดีๆนะ อย่าให้ ping มันสูงเกินไป เพราะว่าถ้า ping มันสูงเกินไป มันก็จะเป็นแบบผมนี่แหละครับ
เอาไว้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 เว้ย มาคนเดียวละไอ้บ้านนา โอ้โอ้เกมค้าง เฮ้ยเกมค้าง เอ้า เอ้า
ใช่แล้วล่ะ ถ้าเกิดว่า ping มันเกิน 250 เกมมันจะเด้งเลย ก็ต้องเลือก ping กันดีๆ แล้วความโชคร้ายของผมก็ยังไม่จบ
เฮ้ยเดี๋ยวหมวกว่ะ ไม่มีปืนเฮ้ยมีพั่วด้วยเอาพั่วละกันครับผม เอาพั่วเก็บไม่ได้ว่ะเต็ม ต้องไปหา scav มาด้วยวะเพื่อที่จะได้ โดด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  เฮ้ยอยู่ไหนขอ มันใส่ของสับอุ๊ย
ใช่แล้วล่ะครับ ไฟผมดับ ไฟดับ อยู่ดีๆก็ดับเลย ดับคาอะไรดับไปเลย <laughs> แต่ด้วยความที่ผมเป็นมือใหม่ มันก็ได้เกิดเหตุการณ์ขึ้นกับผมอีกแล้ว
โอ้ย เฮ้ยมี
ไหนไหน
แม่งทำ quest ไอ้สัตว์
<laughs> โอเคเช็ค
จะออกไอ้เหี้ยไม่ให้ออก
เอ้ยมันเปิดให้เราอ่ะ เฮ้ยเสียง หมดพี่กระสุนหมดพี่กระสุนหมด พี่กระสุนหมดพี่กระสุนหมด
ตาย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  ไปรอตรงอื่นก็ได้รอจนกว่าเวลาจะนับเสร็จอะ
เท่าไหร่
40กว่าวิ
โอเคโอเคโอเค
เอ้ยได้ของดีว่าตัวเต็มว่ะเฮ
เฮ้ย้
ย
แบ่งดิ แบ่งเปล่า
แม่งเหี้ยอะไรกูยิงได้สัตว์
เฮ้ยพี่จะสาดยิงช่วยแล้วคนละครึ่งดิโครงการคนละครึ่งไง
ไม่มี
ไปแบ่งดี
ไม่มี
เหลือปะ ไม่ต้องแบ่งก็ได้ขอแค่เหลือ
ไม่เหลือ ไม่เหลือ
เฮ้ยใจร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยกูถามจริง โอ้โหปืนทีก็ไม่บอก
สิบวิสิบวิสิบวิ
โอเคโอเคโอเค อันนี้มันเฮ้ย ดูตรงไหน เอ้า
เอามึงไม่มากด F อ่ะ
เอาไม่รู้ไอ้เฮียแล้วคนมาอีก
อ๋อกูก็นึกว่ามึงมากด F แล้วไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่บอกเรา <laughs> ภาพบาดตามากเลย แล้วรถมันขี่ไปเลยแล้วบางคนก็เดินมาด้วย
รถมึงขี่หนีเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
เออ รถขี่เลยแบบปืนไปเลยแบบ ภาพบาดตาชิบหาย
วันที่2ก็จะวนเวียนไปอย่างนี้แหละ ตายบ้างออกมาบ้าง แต่ก็โดยรวมแล้วก็สนุกมาก วันที่2นี้คือ enjoy กับมันสุดๆไปเลย
เฮ้ย
Good evening.
คัมโบก็ไม่แค่เฮ้ยหลอดวะกูหลอดวะ โอ้ย
ผมจะขอสรุปวันที่3กับวันที่4แบบไวๆเลยนะ
โอเคไม่มี กระสุน นี่ไงสแครป
อยู่ไหนอยู่ไหน
กูตายคนนะเฮีย เออ ไม่ได้ยิงคนสักแกะ
เอากูตาย
ฮะ
กูตายไอ้เหี้ยเหลือ1 วิกูตายเกมหัวคุยเร็วซ้ำมากไอ้
โอ้ย scav ขึ้นมาทำไม ไม่ใช่ scav
กะเพราไก่ เอ้ยเดี๋ยวจะกินกะเพราไก่ดีวะ
Smoke weed every day คืออะไรวะ ถ้าเกิดว่าเรายิงหัวกันมันนับไหมภารกิจอ่ะ
ไม่นะพี่
<laughs> กูแค่ถามกูก็แค่ถามว่ามันนับไหมไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยไม่นับ
มึงให้กูหายใจหายคอกันดิอย่ากูพูดจบปุ๊บแม่งภาพตัดเลย เปลืองตังค์ทีละนิดทีละหน่อย
แม่งใช้ตังค์เปลืองว่ะ
ยุ่ง แม่งยิงหัวกูไปไม่พออย่าไปยุ่งเรื่องของกูอีก
กูทำเพื่อส่วนรวมพี่มันคือการทดสอบ
เฮ้ยกูรู้ว่าแบบวิทยาศาสตร์มันต้องมีการเสียสละแต่มึงบอกกูก่อนจะยิงได้ไหมเฮ้ยกูจะได้ทำใจ
นี่แหละครับจบแล้ววันที่3กับวันที่4ไม่มีอะไรเลยนอกจากตายเกิดตายเกิดออกตายเกิดออกตายเกิดออกมีอยู่แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรน่าจดจำวันที่5ผมก็ไลฟ์ๆอยู่แต่พอช่วงท้ายๆมันก็เริ่มไม่มีคนดูอ่ะพอเขาไม่มีคนดูมันก็ก่อยใช่ไหมล่ะแล้วผมก็เลยท้อแท้กับชีวิตก็เลยหนีไปเล่น Dota เห็นแล้วอยากเล่นแล้ววะ
เล่นเทอร์โบแล้วกัน เลิกไป support แล้วเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นดีกว่า ถ้าเกิดว่าจะเล่นถ้าเกิดว่าจะปั๊มเอาเวลหูแต่ละคนนี่แบบเวลสุดยอดเลย40 up หมดแล้วอ่ะ
Forward! Forward! Well said! Like the wind! Oh. Ooh, who's that handsome devil?
มาเลยมาเลยเอามาละ
Ha ha! Take a break.
เซอร์มาชิบหาย
We are agreed. I'm under attack.
จะตายจะตายจะตาย
Left you a little something. Hear my such great blow the man
ว้า
สงสัยใช่ไหมล่ะทำไมผมถึงข้ามวันที่6ไปแต่ผมพูดให้ฟังก็คือ
เขาก็ไปแบบพิเศษเพื่อไปตามหาของตำรวจแบบเดินเล่นเดินยิงโดนยิงยิงคนเก็บของออกไม่ได้แล้วไม่ได้ออกสุดท้ายก็ไปใช้กุญแจ
แล้วตั้งแต่ผมไลฟ์มานี่ก็จะเป็นครั้งแรกที่ผม ยิงเพื่อนครับ
ไม่เจอไอ้สัตว์
ชิบหายแล้วพี่วิ่งไม่ได้แล้ววะ ข้าวหมด
พี่น่าอยู่ไหน
ข้างบนนี้
อันนี้มึงปะ
ข้าวหมดแล้วน้ำก็จะหมดเหมือนกัน
มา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 นี่มานี่มานี่
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยของ quest กูยอมให้อะ มาเอาน้ำมาเอาน้ำ
ขอบใจมาก
กูก็เริ่มหิวละ เออกูลืมบอกกูได้ระเบิดลูกละแสนมาด้วย
เฮ้ย แม่งเอ้ยไม่น่าเลย ลืมเดินฟาร์มแบบจนลืมดูอาหาร4 นาที ทันอยู่แล้ว คิดว่าต่อให้เดินก็ทัน
มึงบอกว่าอะไรนะเดินก็ทันใช่ไหม
อย่ากระเพกไม่นับ กระเพกไม่นับ ไม่เอาอย่ายิงขา
มีไม่มีถ่ายเหรอ
ไม่มี
เอ้ยมึงหิวเหรอเอาข้าวเอาข้าวอ่ะ เอาข้าวเอาข้าว กูยอมให้ข้าวให้น้ำมึงเลยอ่ะไอ้เหี้ยกูจะส่ง
อันนี้ของ quest เหรอ
quest เอ้ยอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
อันนี้ส่งไปอันไหนไม่มี quest เอามา
อันนี้ quest เหมือนกันแต่ให้ไปเถอะ จริงนะขอบคุณครับ
<laughs> กูเกือบทิ้งของม่วงแล้วเฮีย เออขาดข้าวขาดน้ำต้องกี่นาทีวะถึงจะตาย ขาดแค่อย่างนึงอะ
โอ้แป๊บเดียวพี่ มันแป๊บเดียวเลยอย่าไปล้อเล่นกับมันพี่
เออไม่เคยลองเล่นกับมันกูตายเพราะมันอย่างบ่อย วันนี้ก็ด้วยวันนี้พี่ก็ตายเพราะมันด้วยอย่างเศร้าเลย
Z11นี่คือเปิดได้เลยใช่ไหม
ไปได้เลย
อ๋อมีคนเปิดให้ละ
แสดงว่ามีคนบอกไปแล้ว
หรือไม่ก็มีคนนั่งอยู่ข้างใน
นั่งข้างในไม่ได้ข้างในนั่งไม่ได้
นั่งได้เหี้ยกูนั่งดักโชว์เลยเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่มันดักไม่ได้ไงถ้าเกิดว่ามันออกเหมือนกันนะก็ออกมันก็ต้องออกไปเลย
ไม่มันนั่งได้มันต้องเข้าไปลึกอยู่ มีที่ให้ดักอยู่
อ๋อลึก ข้างในลึกลึกในลึกๆนี่มันไม่ออกใช่ไหม
ลึกเลยเหมือนตูดมึงอ่ะไอ้เหี้ยพอๆกันเลย
ไม่เหมือน
กู
ขี้โม้
ก็รู้ว่ากูยิงเล่นแล้วยิงทำเหี้ยอะไร
เอา เอามึงเหรอ
เออ
แล้วจะยิงเลยทำไมแล้วมึงบอกมันออกได้ก็นึกว่าออกไปแล้ว
กูบอกว่ามันดักได้โอ้ย
โอ้ ไอ้เตี้ยมึงก็ออกไปเถอะมึงจะมายืนตรงนี้ทำไม
แม่งโง่จริงๆเลยเหี้ย
แล้วมึงจะมายืนตรงนี้ทำไม
มึงจะมือไวทำเหี้ยอะไรล่ะไอสัตว์เวลาเหลือขนาดนี้มันจะเหลือใครกูก็วิ่งมาตั้งนานแล้วมันจะมีใครวะ
ก็กูตกใจ เข้า
ไอ้ควายเอ้ย
แล้วแม่งเสือกเข้าหัว
โง่จริงๆเลย
แล้วแม่งเสือกเข้าหัวด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้ยต่อไปถ้ากูจะยิงมึงเล่นมึงไม่ไว้ชีวิตแล้วนะไอ้เหี้ย
เออกูขอโทษ
อาการคนตกใจมันก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่ดันแม่นซะด้วยนะ ลากเข้าหัวแบบคมๆเลย และวันที่ 8 ของการเดิน quest ของผมก็ได้เริ่มขึ้น วันที่ 8 ผมก็ได้ติดอยู่หนึ่งภารกิจที่ ทำยากมากเราต้องเข้า map ที่มีชื่อว่า
ลงจอดรถ
The Lab ซึ่ง The Lab นี้จะเข้าได้โดยที่เราต้องใช้
เดี๋ยวหาน้ำมัน
key ผ่านทางออก extraction นะครับ ก็คือผ่านทางออกพิเศษที่มันต้องมีคีย์การ์ดของมันเราถึงจะไปได้และผมก็ได้ทำการเข้าไปลองเป็นครั้งแรกโดยที่ผมยังไม่รู้ว่า
ต้องฝากของ เสีย แถวนี้มีน้ำให้โซดไหม
quest ต้องทำอะไร ทุกคนเดาออกใช่ไหมครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับผม ใช่ครับ
เปิด save ตลอดนะเล่นตาไหนก็แบบทีละสี่ห้าอันนี้3-4 save เนี้ย
ว้าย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 
ได้
อุ้ยคน ไม่ได้ออก ไม่ได้ออกกูไม่ได้ออกกูโดนคนยิง ไม่น่าอยากรู้อยากเห็นเลย
แล้วนี่ก็เป็นทั้ง 8 วันที่ผม live stream นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วผมเล่นทุกวันเลย แต่แค่ไม่ได้ไลฟ์เฉยๆ ผมเล่นทุกวันเลยแบบทุกๆวันเลยไม่มีวันไหนไม่เล่นอ่ะ ถ้าเริ่มตั้งแต่ไลฟ์วันที่1ใช่ไหม ของแทบไม่มีเลยจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็คือคลังผมเต็มแล้วครับ แบบแน่นเอียดเลย ผมได้เรียนรู้ว่าการหาของไม่ใช่เรื่องยาก แต่การเก็บของนี่แหละ คือสิ่งที่น่าปวดหัวที่สุด คลังเรามีจำกัดครับ แล้วก็ช่วงที่ผ่านมามันมี Twitch drop ด้วยนะของไอ้ Tarkov อะ คือมันแจกของแบบล่ำซำเลยอะ แบบล่ำซำขนาดที่แบบว่าผมแบบปัจจุบันอะผมมีเงิน 12-13 ล้านเลย จากประมาณ 2-3 ล้านเป็น 13 ล้านอะได้มา 10 ล้านโดยแบบเสียเวลาแค่ 3 ชั่วโมงอะนั่งขายดังขายเนี่ยผมมีคลิปให้ดูด้วย
เอาละครับวันนี้เราจะมาเปิดกล่อง Twitch Drop กันนะครับมับเข้าให้